ถ้าทุกคนเอ้ยโซเข้าเหืออีกละ งูตัวอยู่ในห้องนะครูก้า
เราไปมันกินกับยา
อุ้ยอุ้ย ยังยันงูบนอนาตาย ป้าทุกคนตัวมาอยู่ในห้องตอนที่อันที่มีนาเว้าขนาดอันมันขยอคอคอนตลอดนะ
เอ้ยบุรุษ
มันมีกับเกตัวใหญ่ๆตัวนึงก็ตอนออกมามันมันมันอยู่นี่นะ
มันกับแกงของทำไมสองตัวมันที่ไฟตัวนึง
อืมยาน ป้า มันที่กินกับแกทุกคนงูเขี้ยมันลงมากินกับแก มันคูกายาน โอ้มันนี่เล็กออกก็วันนี้นะ ไม่ได้ <laughs> อันนี้จะไม่ยังเข้าเหือนว่าโซกไฮจุกดีดันเด็กหนู
อ้าวอยู่ที่เดือนนั้น
เอาเขาจะไม่เป็นเอาในหน้าตา
ตอนนั้นก็งูใหญ่ทุกคนเลยตอนนั้นงูใหญ่เขานี่บันนี้เป็นเป็นงูเขี้ยวบันนี้
งูตัวที่ห้องอะไรเสียหนังก็เลยก็เลยแช่
แม่ เห็นแต่ห้างมันตอนนั้นนะ
คนกำลังมาอีสาน
โอ้ย
ตอนนั้นคนแห่งน่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่เตอก่อนป้าเสี่ยงอะทุกคนเสี่ยงเขาลงเขาลงเขาลงอยู่ในเหือนน่ะนะ เสี่ยงเขาลงเขาลงอยู่ถึงเพดานน่ะนะ อยู่ถึงหัวนอนน่ะได้ยินตลอด ยายมันกับแกมันมันบกขึ้นไปแล้วมันลงมากินนี่ เอาไม่ตัวบักกันยัง กับแกยังกับแกยังดิ้นเดียวๆทุกคนมันหัดมันสิกินนะ พอดีไปห้าบไทเกอร์มา ฮับไทเกอร์ไปโรงเรียนมา โอ้ยดินดินที่ตายแล้วนะไอเอาออกไหม <laughs> คือก้าวนอนเฝ้า ยามหนึ่ง ก้าท่าขมาดิมั้ง ท่าท่าท่าแรกพอเวิร์นมั้ง เดี๋ยวเสียอ้อไปคนแต่ยามไป มาวันนี้ละชีอ้อไปเอาตองทุกคนเลย หลังจากที่เอาตัวงูออกไปเนาะเอาไปปล่อยพูนเอาไปปล่อยลงน้ำสารไกลๆพุ่นละ เพราะว่ายานยานแบบ อันนั้นมาแล้วก็สิกลับมาอยู่คือเก่าค่ะนะสิกลับขึ้นมาอยู่เพดานคือเก่า อยู่ซื้อกันลงมาเองเลยเนาะ ตัวตัวกับเกน่าจะบ่ขึ้นไปเด้เพิ่นให้ละบ่ะ เพิ่นให้ละ ให้ละ ทุกคนมันก็จะแปลงทางใหม่ คักคักมานี่นะ อย่างถ้าแต่มาปูยางแล้วก็เรียบร้อยเลยเนี่ย บ่ฮู้ปีได้ น่าจะอีกประมาณเก้าซานี่แหละ แล้วก็จะมาเฮ็ดทำไมกะค่ะทุกคนทางรู้สึกว่าทางกว้างขึ้นเนาะทางกว้างขึ้นแล้วก็ทางก็บ่เป็นคุ้มเป็นเนินไล่ เบิ่ง มื้อนี้ฝนตกแต่อ่าแต่สิบโมงปลาย เนาะฝนตกแต่เก้าโมงสิบโมงตอนเช้าทุกคนละ แดดออกแห้งแห้งเลย ฮ้อนแต่ฮ้อนว่านะมีนาไปห้าไปเกินจนมาได้คุบหน้าคุบตาเห็นแต่กันตานะพนักงานยังฮ้อนแห้งขนาด เดี๋ยวซีออกไปเอาตองทุกคนเอาไว้เฮ็ดข้าวต้มมื้ออื่นเนาะเนื่องจากว่าวันที่เจ็ด อ่าวันที่เจ็ด ไม่แหละวันที่เจ็ดกันยายนนี่ก็คือ ที่เป็นอ่าห่อข้าวทุกคนเนาะห่อข้าวสลากเมื่อกี้นี้เป็นห่อข้าวประดับดินแต่ว่ามื้อนี้ที่เป็นห่อข้าวสลาก ไปเดี๋ยวซิออกไปเอาตองอยู่ส่วนแม่จันพูดทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันตอนห่อพุ่นเด้อ มาถึงแล้ว อุ้ยสัตว์ เอ๊ะเผ็ดใส่บุญมากมีหน่วยเออไปซ้อบ้านอันนั้นข้างนอกคือซิมีเนาะ อันนี้เป็นเหือนอันของนาซ่าวทุกคนแต่ว่าบ่มีคนอยู่ละ เจ้าแยกทางกันละ
ก็เชื่อนี่
บ่มีคนอยู่ปะ
ไม่ผ่านไม่เชื่อเชื่อ
ห่างไว้เลย เหือนนี้เนาะค่ะสมมุติปะหาแบบบ่มีคนอยู่เป็นปีสิแล้วเข้าบ่กล้าอยู่ก็ ยามีนานะ เมื่อกี้เจองูทุกคนแล้ว อ่าเอางูออกไปแล้วมีนาไปกวดบ่อันนั้นมาเนาะ กวดมาขี้อยู่ขี้มานะไปเห็นผ้าดำๆอยู่ผ้าเช็ดอ่าผ้าเช็ดตีนอะไรเงามาตกใจคิดว่าเป็นตัวงู เราไปอย่างหมดเลยค่ะเจอตัวงูเทื่อนึงนะ ผ้าตึบแทะ อ๋อหอยเขาจะมาการตั๊กแตนได้นี่เนาะ เป็นร่องเป็นร่องไปเลยเนาะ เพราะอันนี้มันกกมากเนี่ย มันเงาะปะ
จี้
<laughs> ก็บอกก็หูอยู่เบายอกซื่อ
อืม
อันนี้อันนี้กบกบบังมีปะ
ตองไว้ไว้ไหนไว้ที่ตอง ตองกล้วยน้ำตองจะตั้งกันเนาะ
ต้องไปน้ำอยู่ข้างใน เพิ่นคือบ่เข้าทางส้นยางเห่าสิบ่อันนั้นกลัวปะ โอ้เพิ่นบ่เอาน้ำมาขุดเอาข้านี่ไปไว้กินเด้อเตย เตย เนี่ย ตอนเมื่อเราเอาเอาผ้าจอกๆเอาข้านี่เด้อเอาไว้เมื่อเข้าใส่เห็ดอยู่อยู่แนวกิน เอาตองบ่เอาไล่ทุกคน เอาจากซองซ้ำมวนเพราะว่า ปีนี้ที่เฮ็ดกับแม่จันเนาะ รอบนี้เฮ็ดกับแม่จันเฮ็ดอา เฮ็ดข้าวต้มข้าวต้มห่อเอา ต้มห่อใส่ถั่วดำถั่วเหลือง
เขาบอกมีดมาเลยมาตัดให้เราเนี่ย
จัก มันสอบอะไรเอาเพิ่นกกกล้วยต้นอันกล้วยน้ำยิ่งสูงแถบ่แม่นตี้ บ่แม่นกล้วยน้ำตี้อันนี้
เนี่ย
แม่นแล้วบ่เนาะในกล้วยต้นมันอยู่นี่เด้ แอล เลยแหละ แต่ว่าอันนี้ก็ข้อไม่อันนะสบเพราะมันข้อไม่จันเต้นี่แม่นวะ
ไม่ไม่จะเอาหรอกนะ
แม่นท่านทุกคนอันดินไปจันอยู่เรียบหัวมาค่ะเนาะอันนี้เป็นข้องนาเศร้าพุ่น เอาอันนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวจังมา เอาจังมาอันนั้นอีก เอาไปไว้เพราะว่ามื้ออื่นต้องห่อแต่อ่า คันว่าได้คิดอย่างกะคิดอย่างแล้วก็มาห่อแต่เช้าเนาะเอามาห่ออยู่เฮือนแม่จัน เออ ปอโอ้นี่มาแล้วอันนี้เป็นข้อแม่จันหมด แต่ตัวนี้ของน้าสาวนี่ตัวนี้เป็นข้อแม่จันเลย ปีนี้กาได้กินมะม่วงอยู่นี่ไล่นะพ่อเนาะ แม่จันเอาไปค่ายไปย่างตลอดทุกคน
เลี้ยงมาคัดตัวกล้วยคนนี้
ฮะ
เลี้ยงมาคัดกล้วยคนนี้นะ
เห็นปะเอาคือหูว่า คือหูว่ามันกลวยกลวยเขื่อนนี่
ดูเลย
คนได้เสียง
งามเลย
เสียงโซกห้วยลานกันเด้อมือแรงเด้อเล็กงูนะ <laughs> เรือกับรถจะเอาตัวได้นะ
โอ้ตองบ่งามนะครับ
มันมันฟ้าลมแล้วมันแตกหมด เพราะเราพวกเมื่อกี้นี่แล้วก็แล้วนะ
นี่กล้วยในเครือเลย
หรือว่าเอาอยู่หนาบ่ หนาสิบ่งามกว่าวะ
นี่ กล้วยสิบคน
อือ เอากล้วยน้ำว่ะคือน้อยน้อยแท้ แอ้งน้อยอะไรน้อยเนาะ เคยเห็นกล้วยน้อยใช่ทุกคนเฮ็ดขึ้นเห็นตอนที่อ่ะ ตอนไปเลาะป่าแล้วไปเอากล้วยป่าอยู่น้ำมันนะ มักมักกินกล้วยมีแก้นหั่นนะกินแล้วก็เล็ม
โอ้ตาย
แก้นมาหั่นนะ
ตองบ่งามจักอันเลย
เนาะบ่งามเนาะ ช่วงนี้ฝนตกฟ้าลมเนาะมัน
นี่ลายเนี่ยคู่คู่อยู่
แตก ใจ ทุกคนตัวนี้บางอันนั้นได้ ตอนนั้นหัน เพิ่นจักปีแล้วเพิ่นอย่างอย่างที่แม่จันปลูกนะฮอตสองปีแล้วบ่ ป้าสามสิบปีคือต้นน้อยแท้ นี่อันนี้ปลูกคู่ทุกคนเนาะแบบ ลองปลูกเบิ่งหั่นนะปลูกเป็นคู่เป็นคู่เบิ่งหั่นนะ แต่ว่าความจริงมันก็บ่เท่าปลูกนี่หรอกเนาะ แปลว่าดินน้อยแล้วอยากปลูกคู่บางเทื่อมันแบบให้มันได้หลายตุนสินะ แต่ว่าเว้าเรื่องอันนั้นมันก็บ่สู้ปลูกต้นเดียวทุกคน เพราะมันกล้วยมันเป็นตะแพงเอาแถววะกล้วยป้าวะนั่น ต้นน้อย
แปลกครับ
ๆไปแวะเอาตองไปไว้ไปห้าเอาตัวอีกทุกคน เดี๋ยวเพิ่นเอาตัวนี้เลย แต่งแล้วนึงก็บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าเขาก็ไปจี้ห่ออยู่เด้ แต่พุ่นบอกเด้
บ่งามบ่แม่นกล้วยหอม
กล้วยป้าวะกล้วยห้อมวะ ค่ะ ไม่ได้ไปเอาอยู่หน้าเขาไม่มานะ
หน้าว่ากับงาม
อืมตองอยู่หน้าบักงาม
เปลี่ยน
เข้าไปเอาอยู่หน้าบอก เข้าไปทางนี้เลย ว่ามีก็นี่เด็กตัวนี้เลย ตองค่าเป็นป้องเป็นเอยมัน <laughs> ตกใจ
ขึ้นดึงว่ะ
เออเขาถึงไปอย่าไปตกใจ
บอกก็ได้เนี่ย ได้ เอาไม่เอา
ตัดเอาขวดหันสลัดกันเลย ไปฮับเอาอันไปฮับไทเกอร์มาไปแว่ห้าเอาตัวรอบหนึ่งละ กำลังที่รถมาให้นำเตย ให้นำห้องใส่อ้ายอ้ายบ่ให้หมูกับ เห็ดไปบ้าเป็นห้องใส่เป็นเยียเบิ่งย่างมาเอารถนะนะ อยากเสียเอาตองไปแล้วก็ไปแว่อีกคน ไปหาตัว นี่นอนเจ็บตาขนาด ทำตัวให้แม่วะ เดี๋ยวถ้านั้นเราจะตัดเอากล้วยเหมือนคนเราคันมาบริตอ ตัวเขื่อนเห็นมั้ยตัวนี้ยังอ่อนอยู่ แล้วต่อมาบริตอทุกคน ไปว่าสิเอาเขาไปเอาอยู่นานแต่ว่าน่าจะเราเอาอยู่แถวนี่แหละเราอยู่เขาไม่ปีน ไปสิมาเฮ็ดกินนะ ให้เราสิเฮ็ดผัดเผ็ดตกกบแต่ว่ามันมันน้อยคนมันสามสี่ตัวน้อยๆ หรือเปลี่ยนซะ เอาตัวไก่เอา เผ็ดไก่เอา มีจะหัก อันนี้ก่อนซะ ลุงก็ได้หักยังยองค่ะ เสี่ยวงูกันนะทุกคนเข้าไปในห้องเสี่ยวเสี่ยวทุกงู กับเกกับตัวใหญ่ใหญ่ อยู่ในห้อง เจ็บอะไร เก็บมีดก่อน เอาตัวนี้บ้าง ผมนี่ก็ได้ นี่คมอยู่เด้ ผัดเผ็ดทุกคน นี่บ่ นี่ ลมเย็นเย็นฝนตกตอนเช้าอะทุกคนทางลมแห้งแห้งแล้วก็ฝนแบบฝนแห้งขนาดเลย ทั้งลมทั้งฝนโคตรแห้ง จนยานนะ เพราะว่าอยู่ในสวนยางทุกคนเนาะเรายาน ฟ้าก็ฮ้องเลื่อมแห้งแห้ง มีผิดตอนใหญ่หลาย อืมดื้อแท้จะเป็นบ่ยาน ว่าสิซื้ออันนั้นอยู่เฮือนอู้มาก็ลืมลืม อืมบ่พอปิ้งซื้อเด้อนี่นะคันเป็นตาปิ้งนี่ จับปิ้งแล้วนี่นะ อืมตัวน้อยๆนี่นะ ลืมแปลงคักๆอันคนเนาะ มีแต่บุญทุกคนเอ้ยห่อเข้าวันที่เจ็ดแล้วก็เดือนนี้เนาะวันวันที่เจ็ดเดือนหน้าวันที่เจ็ดตุลากะอันนั้นอีก เออเอามาแหละวันที่เจ็ดตุลา โอ้พอดีที่วันครูเลยค่ะ เจ็ดตุลา แม่เนี่ยพอดีที่วันครู แล้วก็เป็นอันเมืองทุกคนเนาะมืออันออกพรรษา พอดีออกพรรษา ออกพรรษาแล้วคือสิมีแต่งานงานเนาะงานดอกงานดองเนี่ยนะ อยู่ลาวพี่ส่วนส่วนหลายทุกคนเนาะเป็น เป็นอันนั้นของแล้วแต่คนเนาะเพราะว่า แล้วแต่อันนั้นของคนหั้นนะบางคนเขาเจ้าก็เชื่อว่าเออยามแบบ เข้าพรรษาพรรษาแบบบ่ควรจัดงานแบบงานมงคลนี่หั้นนะงานต้องงานแต่งนี่หั้นนะประมาณนี้นะ ปวดขา คิดฮอดบ้านทุกคนเลย อีก อีกประมาณปีหน้าเนาะ อีกปีหน้า เพราะว่าต้องได้ไปดองอ่ะ ดองของของเอื้อย ลูกเอื้อยลูกน้อง ไปดอง เดือนกุมภา อันนี้มีนาฝากก่อน คนเอาบุปิดตัวนี้นี่ หลายเทื่อแล้วนะ <laughs> ตำทุกคน ตำเครื่อง มี หอมบัวหัวกระเทียมมักเผ็ดแล้วก็ตะไคร้ ตำแรกๆเลย ตำแห้งไรบ่ได้เดี๋ยวสะเด็นออก เฮ็ดกินแล้วแล้วก็สิเอาไปเข้าไปนาทุกคนเอาไปส่งพ่อสมศักดิ์พ่อสมศักดิ์อยู่สวนยางเพราะว่า เพราะว่าพ่อสมศักดิ์กรีดยางตอนแลงเนื่องจากว่ามื้อเช้านี่ทุกคนกรีดแล้วมันมันได้ครึ่งเดียวเนาะเพราะว่าฝนลาดเกือบเอาบ่ทันทุกคนแต่ความจริงก็บ่ทันเลยเพราะว่าตัวลาดก็ลาดได้อยู่ได้อยู่ประมาณคันว่าเป็นสองส่วนก็อยู่ประมาณส่วนหนึ่ง ใครแต่มื้อเช้ามีนาบ่ได้กรีดเนาะ ที่ลูกกรีดแต่แบบตีสองตีสามกับกับบ่กล้ากรีดนะทุกคนเพราะว่ามัน ช่วงนี้ฝนมาบ่ปกติเนาะอยากมาตอนใดก็ตกมาเลยสินะตื่นเช้ามานะฟ้าแดงแซดแซดฟ้านะฟ้าแซดฟ้าแดงหมด มีไผกล้ากรีดไผที่กรีดยางตอนตอนเช้ามื้อเช้านี้นะลาดหมดเลยเสื้อ นะเสื้อเพราะว่าตอนดึกน่าจะบ่มีไผกล้ากรีดน่าจะเริ่มมากรีดตอนประมาณ ตีสี่หรือว่าก็บ่ก็ห้าโมงเช้าทุกคนเพราะว่าฝนตกมื้อเช้านี้ก็เก้าโมงปลาย เก้าโมงปลายเก้าโมงยังแหละฝนตกนะ แต่สร้างแต่สั่ง ใครแต่มื้อเช้านี้แบบเข้าไปแล้วแบบไปอ่ะ เฮาว่าสิไปกรีดซอยพร้อมศักดิ์เนาะพร้อมศักดิ์ว่าไปยอดไว้ก่อนซั่นเพราะว่าย้านฝนก็แม่นอีหลีทุกคนพอดียอดมาได้ แถวพู้นแถวทางลุ่มพู้นนะได้อันได้แลบหนึ่ง ขึ้นมาก็คือฝนมาฝนมาค่อยๆวิดคิดว่าฝนสิบ่ฮอดพากันดีใจ สุดท้ายมาฝนมาบักแห้งลาดหมดเลย ได้แต่ส่วนเดียว ตำแรกๆเลย ไหนให้ใส่เผ็ดเอาเผ็ดเพราะว่ามันจังได้เป็นผัดเผ็ด <laughs> แรกละ เดี๋ยวสิฟ้าวเข้าไปทุกคนเนาะเดี๋ยวมันสิค่ำ ค่ำสิมืดแล้วก็เดี๋ยว ย้านฝนมาเด้ ความสักบ่กล้าปะออกมาทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มผัดกัน ไปละ ใส่น้ำมันลงไปก่อน ใส่ก็ไรทุกคน ไฟแห้งๆ มันร้อนนะ ถ่ายมา อืม ผัดผักไปเลย โอเค เดี๋ยวจะได้ขึ้น อืมหอม หอมแต่โอเค ตับนี่หนักแล้วบ่แซ่บ อืม ผักหอมๆเลย หอมๆเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่ ผู้ใดมีสูตรตำพริกแกงแซ่บๆเอามาปั่นมีนาเด้อ <laughs> เอาสูตรตำพริกแกงแซ่บมาปั่นมีนาเด้อ ใช่ ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึงทุกคน ตัด เออ ขนมเขาน่าจะหมด ขนมหอมหมด มันก็บ่ใส่ก็ได้ทุกคน น้ำมันห้อยลงไป เดี๋ยวเป็นพวกประเภทเกลือหรือว่าน้ำปลาไม่น่าบ่ฟ้าใส่เนาะเดี๋ยวท้าแบบชิมมันก่อนเพราะว่าเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะเค็มทุกคน ใส่นี้ไปก่อน น่าว่าสิเก็บอ่าใบกะเพรามาใส่นะ หอม แล้วก็ซีมาซอยอ่าใบนั้นใส่ทุกคนเนาะใบขี้หูดเนาะใบหรือว่าใบมะกรูด ผัดผัดเข้ากัน ยังบ่แดงทุกคน ใส่นี้ก่อน ใส่ให้น้องแดงก่อน เติมซีซั่นเข้าไป
จะบ่ได้ใส่ไปเลย
เอาน้องไปทุกคน น้ำผัดไปให้น้องสุกก่อนต้มให้น้องสุกก่อน ปกตินะเฮ็ดแห้งแห้งเลยแต่ว่าเทื่อนี้นะสิบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแห้งหลาย เฮ็ดเอาแบบนี้อันนั้นหน่อยนึง อุ้ย บ่ได้กินพะแนงโดนๆแล้วทุกคนเดี๋ยวมื้อหน้าสิเฮ็ดกินก่อน เฮ็ดอันนี้แล้วคิดห้าพะแนงละ น้องใส่ละ หมดแล้วซะ ออมให้น้องสุกก่อน ปกติมีนาที่ออมให้ให้ไก่สุกก่อนแต่ว่ามีนายานแบบเวลาผัดแจ่วแล้วแจ่วสิบ่หอมเนี่ยก็เลยว่าผัดแจ่วเลยซะ ใส่เอาไว้ นี่ไปเดี๋ยวมีนาสิไปเอาอ่า สิไปเอาอันใบขี้หูดแล้วกับใบอัน ใบอ่าผัดกะเพราทุกคนเอาใบกะเพรานี่เดี๋ยวปะอันนี้ก่อนเอาฝาหม้อปะไว้ นี่ ขี้หูดปูเองดินี่ อึ๊บ เอาใบไปขี้หูดดูสั่น ใบอันใบกะเพรา พอได้เก็บทุกคนพอได้เก็บผัดกะเพรากะเพรายัง เอาไปใส่จากไหนพอให้มีหอมหอม ก็เอาใบนั้นไปใส่อีก พอละ ที่มีนาไปเก็บใบขี้ขี้หูดกัน เย่ ได้ละ นี่เป็นใบขี้หูด ใช่ อืม เดี๋ยวเอาผักเอานี่ใส่ชิมดูก่อน ชิมดูก่อน อืม จางบนหนัว จางเพราะว่าเขาบ่มีผงอะไรใส่ทุกคน เดี๋ยวใส่น้ำเปล่าเนาะ ใส่บ่ได้ เพราะว่ามีหนาเติมน้ำซอกเหือมก็เลยว่าค่อนข้างจะจางนิดนึง เติมน้ำซอกเหือ ไปละ หอมทุกคน หอมใบ นี้ มีนาเอากะเพราใส่ ไปเลย ใส่ทุกอย่างที่หอม น้ำแห้งแล้วทุกคน จะเอามีน้ำไหม กินกับข้าวเจ้า ได้ละโอเคเดี๋ยวปรุงแล้วเดี๋ยวตักใส่อันนั้นไปให้พ่อสักกัน ตักให้พ่อสักละเดี๋ยวอันนี้ตักไปข้างหลัง ตักไปกินข้าวอยู่ข้างใน อืมหอมทุกคนหอมใบขี้หูดแล้วก็หอม ใบกะเพราเนี่ย นี่ อืมเป็นตาแซ่บบ่ ตาแซ่บเนาะอย่าไปไว้ก่อน ห่อให้ทุกคนเดี๋ยวสิเข้าไปหนาละ นี่ บ่มีกล้องใส่เพราะว่ากล้องอยู่หน้าแม่ก็เลยว่าเอาทุกอย่างมาใส่ ไปห่อแล้วก็จังทอกจังนี่กินเอาทุกคนสิออกไปแล้วตอนนี้ก็เจ็ดโมงยังละ เดี๋ยวค่ำมืดเพราะว่าทางกะ ทางก็เปื้อนเปื้อนทุกคนเนาะทางมันไปยากเพราะมีแต่ก้อนหินขี้ดินอย่างสินะแล้วฝนมันตกลง เฮ็ดให้ทางค่อนข้างลำบากแฮง น้ำจะท่วมทางเนาะฝนตกตอนนั้นบางเช้าอะนะวู้ ไปเดี๋ยวสิกลับตอนลงไปละ สิเอาเครื่องยังไปส่งความสักทุกคนเนาะแล้วก็สิเข้ามากินข้าวอยู่พี่ สำหรับคลิปนี้มีนาสิขอตัวลาไปก่อนจะได้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการในคลิปต่อไปนะเด้อและสำหรับคลิปนี้มีนาขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสบายดีบ๊ายบาย